อกหักต้องทำยังไงต่อดีคะโอ้เข้าใจละนะครับว่าชีวิตเราไม่อยากอยู่จุดนี้ แต่บางทีชีวิตมันพามันมาจุดจุดนี้หรือบังเอิญเดินไปเจอซวยคนเจ้าชู้คนไม่รู้จักพอคนนะโลกมนุษย์นะฮะดังนั้นคุณต้องเดินต่อกับชีวิตให้ได้ อกหักอย่างแรกเลยนะครับอย่าไปนั่งร้องไห้ฟูมฟายว่าเราผิดตรงไหน คุณไม่ได้ผิดอะไร คุณแค่ซวยซวยเดินไปเจอคนที่แม่งไม่ใช่สำหรับชีวิตเหมือนเดินไปเจอร้านอาหารน่ะเห็นหน้าร้านแม่งดีเดินเข้าไปปรากฏแม่งไม่อร่อยนะฮะไม่อร่อยทำไงอ่ะโวยวายกุ๊กด่าทอจะให้มันเปลี่ยนรสชาติอาหารให้เรามันก็ไม่ทำดังนั้นก็ต้องบอกตัวเองว่าโอ้ซวยเดินเข้ามา แต่มันมีอีกเป็นพันๆร้านอยู่ข้างหน้า คุณแค่เดินไปหาร้านที่ถูกปากสำหรับคุณเท่านั้นเองสำหรับชีวิต จงคิดแบบนี้ครับ มันอยู่ที่ mindset มันไม่ใช่วันสุดท้ายของโลกมนุษย์ใบนี้ แต่มันเป็นวันแรกที่เราจะเริ่มต้น The end is always a new beginning จุดจบของบางสิ่ง เป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของบางอย่างเสมอ ชีวิตโสดสนุกจะตาย มีตั๋วคนโสดคุยกับใครก็ได้ทั้งโลกมนุษย์ใบนี้คุณก็คุยไปสิ แล้วก็ใช้ชีวิตสนุกไปตามแบบของตัวเอง มันแค่ภาพความทรงจำที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ พยายามจะทำให้ภาพนี้มันไม่ทำร้ายเท่านั้นเอง วิธีมีอยู่ใน Club Gig คุณดูคอร์สชื่อ Move On มันจะมี 10 step คุณทำตามนี้ ไม่ได้บอกว่ามันง่าย แต่บอกว่ามันทำได้ แค่ทำไปเรื่อยๆ เหมือนลดน้ำหนักอะเมื่อนั่งจ้องเนี่ยมันไม่ถึงหรอกนะครับ แต่ทำไปเรื่อยเดี๋ยวมันถึงเอง แล้วก็ restart จะบวกพลังบวกกลับเข้ามาในตัวคุณ บางคนเข้าไปเรียนนะ เร็วสุด 5 วัน unlock ได้เลย อยากเป็นแบบนี้ไหมทักเข้ามาครับ